ยามค่ำหนาวแล้วครับผม นี่ครับผม เบิ่งนะครับ <coughs> เมื่อกี้ก็ลมพัดนะครับผม ผมก็มานั่งอยู่ทางนอกแล้วครับผม นี่ครับผม ยามค่ำคืนแล้วครับผม นี่ครับผม มื้อแลงกะ <coughs> ลมพัดเย็นนะครับผม ยามค่ำนี่ลมพัดหนาวหนาวแล้วครับผม ผมก็ <coughs> มานั่งทางนอกซื่อๆ ครับผม มานั่งชมบรรยากาศซื่อๆ เด้อครับผม หนาวแล้วครับผม อากาศกะ <coughs> ช่วงหนาวแล้วครับผม อากาศก็หนาวแล้วครับผม นี่ครับผม นั่งทางนอกหนาวแล้วครับผม จั่งใดผมก็เข้าไปในเฮือนก่อนนะครับผม หนาวแล้วครับผม เดี๋ยวมันสิบ่สำบายก่อนนะครับ